ก็สวัสดีครับทุกคนกันด้วยกับผมอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม BATHTUBS WAR อีกแล้วนะ คือความจริงอ่ะผมเห็นอัปเดตเนี่ยตั้งนานแล้วนะ ก็คืออัปเดตไททันดิวแมนแล้วก็เอ่อไททันร่างใหม่ แล้วก็ไอไททันมอนเตอร์นะ แล้วก็ สดๆร้อนๆเลยก็คือ super armor แบบเวอร์ชันเอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะ ซึ่งบอกเลยไอ้สองตัวเนี้ยมันต้องใช้สองแบตที่คือชนะบอสสองแบตอะเนี่ย ไททันคิวสองแบตแล้วก็ไอ้เนี่ยก็ไททันคิวสองแบตซึ่งผมมี แบตที่หนึ่งแล้วก็คือ ไททันคาเมล่าแมนแต่ผมยังไม่มีอีกแบตยังไง ก็วันนี้ก็จะมารีวิว ไอ้ตัวนี้นะ เนี่ยไอ้ด็อกเตอร์ ตอน ตอนที่มัน เออ เออช่างเถอะ เอาสั้นคือตอนที่โดน แอล แอล ซี ยิงตูดนั่นแหละ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือ ก็ คือ skill ที่หนึ่งก็คือการยิงเล คือมันจะเป็นเลอย่างเงี้ย เลเนี่ยคือมันสิบวิใช่ไหมไม่รู้ว่าคนสร้างเขาตั้งใจทำหรือเปล่านะคือพอเรายิงเสร็จปุ๊บ มันจะนับ เป็นสิบวิอ่ะเออ ซึ่งตัวนี้ก็โมเดลก็ประมาณเนี้ย ซึ่งความพิเศษของตัวนี้ก็คือมันมีสองชีวิตนะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เอ่อ สมมุติว่าผมจะให้มันลุมผม เสียงเสียงเพลงดีเจมันก็ดังแล้วกัน อ่ะ เราจะลอง อยากตายดู มาฆ่าเราเลย เนี่ย แล้วเราก็จะกลายเป็นตัวเล็กอย่างเงี้ย ซึ่งบอกเลยว่ามัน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 หรือมันไม่มัน ซึ่งมันก็จะมีเลใช่ มันเป็น คลิกสั้นๆเลยก็คือ เออลำแสงเลเซอร์ตรง เออหัวมันอะ ไม่รู้จะเรียกไงดีอะ โอเค ช่วง เข้าสู่ช่วงเอ่อ พี วี พี แหลกกันเลยทีเดียว จีบีดีบาบาดาดีดีจีบีดีดอดอดอเยเย แต่ทั้งโกโก้แมนนี่นา เว้ย สปีกี้แมน อืมยิงใส่ทั้งโกโก้แมนเฮ้ย มันมาอะไรแกขนาดนั้น หนี หนีด่วนด่วนหนีหนีด่วนหนีหนีมันมันทำไมมันหนีช้างเลยยิงเลยอืมตายตายตาย แล้วทำไมคุณไม่แปลงร่างวะเนี่ย ไม่รู้เช่นกัน โอเค ก็ สู้กันต่อเลยแล้วกัน ผมบอกเลย super armor เนี่ยโคตรเท่เลยนะ สุดเท่จริงๆเลยไททันดิวดิวเมนอืม อืมมันหายไปแล้ว ชิบหายแล้ว แอล แอล ซี แอล แอล ซี ตี แอล ซี เฮ้ย อะไรในเย็นอะไรนักหนาวะ อย่า ไอ้กระเปียก เออฆ่ามันไป ไอ้นักทิ้งระเบิด เอ้า นี่มันเพื่อนผมนี่หว่าเนี่ยจำชื่อมันไว้เสียเสียเหลาซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็น spider ชิบหายแล้ว เพื่อนกูตายเลยเฮียโอ้กูจะตาย กูจะตาย กูหนีแล้ว กูหนีแล้ว เฮียเฮียยา ยานูเก เนี่ยคือลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เลมันก็จะเป็นเงี้ย ก็ก็ก็เหมือนปกติเลยแต่ว่ามัน เอาเอาง่ายแยกสั้นๆก็คือมันเลเซอร์มันกากกว่าไอ้ร่างแรกนะ ร่างแรกที่เป็น ซี บี ดี สีสีสี คลิปนี้เหมือนเหมือนโลกอะเออคลิปนี้มันเหมือนโลกอะไม่รู้เป็นไรลิ้นพันกันตลอดเลย คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำอะ คือมัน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 ไม่มีอะไรทำจริงๆอะ ตอนนี้ผมคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกเลยคลิปที่แล้วก็ บอกให้คนดูช่วยคิดคอนเทนต์หน่อยก็ไม่มีใครพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์เลย อะโด ไม่กล้าพิมพ์กันหรือ เดี๋ยวผมรีวิวต่อ แบบรีวิวด็อกเตอร์ร่างฟรี รีวิว G-Van ทั้งหมดเลยรีวิวสุดๆฮะ เดี๋ยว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 ไททันดิวแมนอะ ultimate นะ ไปดูก่อนไม่เชื่อครับอ่านั่นไง อันนี้ไม่รู้เป็นฝั่งอะไรนะ อาจจะเป็นฝั่งก๊อตก็ได้ เอ้ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ตอนนี้ผมยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเป็นฝั่งอะไร แต่ถ้าเอาตามเนื้อเรื่องก็คือฝั่งคาเมล่าแหละ ยิงเลเซอร์เลย เอาหายไปแล้ว เอาแอสโตฆ่าไปเลย เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเนี่ย อ๋อมันไม่เป็นฝั่งอะไรเลย ซึ่งมันต้องใช้มากกว่าสี่หมื่นนะซึ่งเอ่อถ้าเอ่อผู้ติดตามครบหนึ่งแสนนะครับผมจะรีวิวตัวนี้ให้ดูเลยนะครับนะ <laughs> เอาจริงนะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ